นั่นมันคืออะไรคะ มีใครนะคะได้เข้าไปดูใน IG Story ของสาวๆ Blackpink แล้วหรือยังเอ่ย อัปเดตล่าสุดนะคะ เจนนี่กับลิซ่าค่ะ มีการมาโพสต์ลงใน IG Story ของพวกเธอด้วยนะคะ แล้วก็มีใครคะนึกสงสัยไอ้เจ้าก้อนก้อนนี้หรือเปล่าว่ามันคืออะไรคะ ดูครั้งแรกก็นึกแปลกตาแปลกใจนะคะ นึกว่าเป็นก้อนหินหรือว่าเป็นคริสตัลอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็เลยนะคะต้องขอเข้าไปซูมดูใกล้ๆนะคะ แล้วก็ไปหาที่มาที่ไปค่ะว่าเอ๊ะใครกันนะที่ส่งมาให้กับเธอนะคะ นั่นก็คือภาพอัปเดตล่าสุดค่ะที่เจนนี่นะคะ มีการโพสต์ลงไปค่ะ โดยทาง Gentle Monster นะคะ ส่งอภินันทนาการมาให้กับเธอค่ะ เนื่องในโอกาสนะคะที่จะ comeback ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นเนาะ ที่เค้กด้วยนะคะว่า how you like that นะคะ ก็เป็นการเฉลิมฉลองค่ะ เตรียมตัวนะคะที่จะเจอกับสาวๆในวันพรุ่งนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเจนนี่เองนะคะก็มาเขียนนะคะขอบคุณนะ แล้วก็บอกว่าประทับใจมากๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แถมเธอค่ะก็มีการมาโพสต์ภาพนะคะ ก็ ขึ้นแคปชั่นค่ะว่า day one นะคะ ก็พูดประมาณว่า 1 วันนะคะ ก่อนที่จะได้เจอกับ Blink ค่ะ ดูเธอก็ตื่นเต้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมกับนะคะมาพร้อมกับนิ้วกลางนะที่ใส่แหวนที่เป็นรูปผีเสื้อด้วยนะคะแอดก็เอามาให้ดูค่ะเผื่อใครยังไม่ได้เข้าไปใน IG เนาะส่วนน้องลิซ่าเองนะคะ วันนี้เธอก็มีการมาโพสต์นะคะ เจ้าลีโออีกเช่นเคยค่ะ เธอนะคะชอบเอาน้องแมวมาโพสต์ให้ดูนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าลีโอก็จะว่างๆอยู่นะคะ ก็เลยเอ๊ะหรือว่าอาจจะหิว เพราะว่าเห็นนะคะมีไล่งับหางตัวเองด้วยนะอ่ะก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักค่ะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนาะสาวๆอาจจะกำลังพักผ่อนนะคะ อยู่กับบ้านนะ เตรียมตัวที่จะ comeback ในวันพรุ่งนี้นะคะ เรียกว่าตื่นเต้นกันทุกคนเลยนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็เป็นภาพนะคะ สวยๆค่ะจาก Miss NC นะคะ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมนะคะ ที่สาวๆไปเป็นพรีเซนเตอร์เนาะก็มีสีผมสวยๆของเธอนะคะ ออกมาให้กับเราดูนะคะ แอดก็เลยรวบรวมมาให้ดูด้วยค่ะเพื่อคุณนะคะนึกอยากจะเปลี่ยนสีผมก็ลองดูนะคะ สีที่สาวๆเนี่ย เป็นปกให้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยไปโฆษณาให้นะคะ ถ้าชอบสีไหนนะคะ ก็ลองไป สืบหานะคะผลิตภัณฑ์แล้วลองเปลี่ยนสีผมตามพวกเธอได้นะคะ อ่ะก็มีความเคลื่อนไหวนะคะใน IG อัปเดตล่าสุดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะก็หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า